วันนี้พามาพักที่โรงแรม Renaissance พัทยาค่ะ ตอนจองนะคะก็มีโจทย์อยู่ในใจว่าอยากจะได้โรงแรมพัทยาที่มีหาดสวยๆหน่อยค่ะ แล้วก็ออกมาห่างไกลจากตัวเมืองนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลองเข้าไปจองนะคะ โรงแรมในพัทยาเนี่ยก็คือจะแน่นมากๆนะคะ อันนี้ก็คือกลัวคนจะเยอะนะคะ ก็เลยจองมาที่นี่ค่ะ เป็นการมาพัก Renaissance ครั้งแรกนะคะ ประทับใจค่ะ เพราะว่าคนก็ไม่เยอะอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็นี่ตรงล็อบบี้นะคะ ค่อนข้างกว้างขวางโอโถง อากาศเย็นสบายมาก แล้วก็ flow ได้ดีนะคะ ไม่แออัดเลยค่ะ ตัวเนี้ยก็คือเห็นมาจากละครหลายๆเรื่องที่มาถ่ายกันนะคะ
ชอบไหม
พอมาเห็นด้วยตาจริงๆเนี่ย
ชอบไหม
ก็คือตรงปกมากๆเลยค่ะ
เย็นสบายใช่ไหม
เด็กๆก็ชอบนะคะตำแหน่งเนี่ยก็คือมันอยู่บนเขานะ
อยู่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนน่ะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ศรีราชา
ลมมันจะเย็นๆค่ะมีลมโฟลว์อยู่ตลอดเวลา
<laughs> อยู่ Renaissance พัทยา เดี๋ยวเราพักตึกข้างใน
มองจากล็อบบี้ก็จะเห็นทะเลอยู่ตรงหน้าไกลๆลิบๆเลยค่ะ
ชิลมากเลย
ส่วนตัวล็อบบี้เนี่ยก็กว้างขวางค่ะเหมาะสำหรับรองรับเวลาคนมาเยอะๆนะคะ
เราพักตึกหน้าที่ใกล้ๆสระว่ายน้ำ
แต่วันนี้เราก็มาวันธรรมดานะคะ ไม่แน่ใจว่าสตาฟไม่พอหรือยังไง ใช้เวลาเช็คอินค่อนข้างนานเลยค่ะ
ชิลมากเลยเนี่ยลมเย็นเย็น
แต่ว่าก็ เดี๋ยวรอคุณพ่อแล้วเราก็จะไปดูห้องกันนะคะ สำหรับตัวล็อบบี้เนี่ยก็มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งชิงช้าด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยที่เป็นโซฟากลมๆอยู่กลางน้ำตรงนี้ค่ะ ถ่ายรูปออกมาก็น่ารักมากเลยค่ะ
เช็คอินนานเนาะ รอป๊าป๊าเช็คอินร้อนแล้ว ต้องไปว่ายน้ำแล้วใช่ไหม
ความพิเศษของล็อบบี้ที่เนี่ยนะคะ ก็คือเช้าก็ไม่ร้อนค่ะ เย็นก็ไม่ร้อน ถ่ายรูปสวย แล้วก็มีลมโฟลว์ทั้งวันเลยค่ะ ได้ห้องแล้วในที่สุดค่ะ พาขึ้นมาดูห้องกันนะคะ ตัวห้องน้ำเนี่ยก็มีอ่างน้ำค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นสัดส่วนค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็มีที่วางของค่อนข้างสะดวกค่ะ สำหรับตัวในห้องนอนนะคะ ก็จองมาเป็นเตียง king size ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เสริมเตียง 1 เตียงนะคะ
ไปดูระเบียงซิเฮีย
ไปดูในส่วนของระเบียงกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะ
เปิดหน้าต่างให้หมามาสิ
ระเบียงเปิดออกมาก็จะเป็นวิวสวนค่ะ จะได้เสียงไม่ดังเนาะ คือตั้งใจเลือกตรงที่มันสงบสงบ
ได้ไหม
เพราะว่าถ้าเราเลือกริมสระเนี่ย คนเยอะเนี่ยก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนตอนกลางคืนได้ค่ะ
อ้าวไม่เห็นสระว่ายน้ำนี่นะ
เก็บข้าวเก็บของล้างหน้าล้างตากันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลงไปดูสระว่ายน้ำกันค่ะ อันนี้เดินลงบันไดมานะคะ ก็จะเจอสระว่ายน้ำตรงนี้เลยนะคะ มองไปสุดสายตาตรงนั้นก็คือเป็นฝั่งที่เป็นทะเลนะคะ แต่ก่อนที่เราจะลงน้ำกันเนี่ยเราก็เดินสำรวจพื้นที่กันสักนิดนึงก่อนค่ะ ขวามือตรงนี้ค่ะจะเป็นสระว่ายน้ำเด็กค่ะ ก็จะระดับความลึกเนี่ยก็คือจะตื้นๆสำหรับเด็กเบบีเนาะมีน้ำพุแล้วก็มีของเล่นในน้ำให้เด็กๆมาเล่นกันได้ค่ะ ความพิเศษของสระที่นี่นะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่มันอยู่บนเขาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สระเขาจะแยกเป็นตอนๆเรียงเป็นขั้นบันไดลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเดินไปเล่นน้ำในสระเนี่ย เราก็จะเดินลงไปในทางลาดแบบนี้ค่ะ เดินมาก็จะเจอนี่ค่ะ ขวามือเป็นพูบาร์นะคะ สามารถสั่งเครื่องดื่มอาหาร แล้วก็หยิบผ้าเช็ดตัวได้ตรงนี้ค่ะ เด็กๆก็เอาน้องเป็ดมาด้วยนะคะ ก็เอามาให้พี่เขาว่าเป่าลมและสูบลมได้ค่ะอันนี้เราก็ เดินขึ้นมาแล้วก็เล่นบริเวณสระนี้นะคะ ก็มีความลึก 1 เมตร 30 เซนติเมตรค่ะ เหมาะสมกับระดับลูกๆดิฉันพอดีค่ะ แต่ว่ายังไม่ลงนะคะ ขอ survey ก่อน เดินลงมาอีกขั้นหนึ่งอีก step หนึ่งก็จะเป็น Adult Pool ค่ะ เป็นสระผู้ใหญ่อันนี้ก็คือจะเน้นรักษาความสงบนะคะ เนื่องจากเป็นสระผู้ใหญ่จะไม่มี lifeguard ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีที่ให้นอนอาบแดดได้แบบนี้เลยค่ะ วิวตรงนี้ก็จะสวยมากๆค่ะ ตอนเย็นเนี่ยสามารถมองพระอาทิตย์ตกดินได้จากริมสระตรงนี้แบบว่าโรแมนติกมาก เดินต่อจาก Adult Pool ลงมานะคะ ก็จะเจอห้องอาหารค่ะ แต่ตัวเนี้ยก็คือเขาจะเปิดเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาวันธรรมดาก็อดค่ะ ก็ได้แต่ชมวิวนะคะ ใช้ระเบียงห้องอาหารเนี่ยในการชมพระอาทิตย์ตกดินกันไปค่ะ อันนี้ก็ระเบียงห้องเนี่ยถ้าห้องอาหารเปิดแล้วก็มีดนตรีมีอาหารเสิร์ฟเนี่ยก็คงจะฟินมากๆเลยค่ะ คือโดยรวมๆก็เป็นโรงแรมที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามนะคะ แล้วก็มีจุดถ่ายรูป
มันลงทางไหน
เยอะ มากๆเลยค่ะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูหาดด้านล่างกันค่ะ ทางลงหาดเนี่ยคือแบบว่า Amazing มากนะคะ คือมันจะต้องเดินขึ้นจากระเบียงร้านอาหารตะกี้ค่ะ แล้วเดินลงบันไดเพื่อลงหาดค่ะ อันเนี้ยคือแบบตอนแรกก็อยากจะตัดออกเนาะ แต่ว่าเอาให้ดูแล้วกันค่ะว่ามันทุลักทุเลนิดหน่อยเนาะสำหรับการเดินลงหาดของเราอะค่ะ เดี๋ยวพาเด็กเบบีเดินนะคะ ลูกดิฉันนี่ก็คือแบบว่าคนเล็กแทบจะต้องกระเตงขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินลงไปดูนะคะ จะเห็นสภาพบันไดและการเดินลงหาดที่สูงชันค่ะ
น่ากลัวเหรอลูก
คือในการลงบันไดนะคะสำหรับเด็กตัวเล็กเนี่ยก็กลัวลูกจะกลิ้งตกลงไปส่วนอีตัวพ่อข้างหน้าเนี่ยก็กลัวหัวจะโขกค่ะ แต่พอลงมาถึงชายหาดแล้วเนี่ยต้องยอมให้เขาจริงๆค่ะสำหรับชายหาดที่จังหวัดชลบุรีพัทยาเนี่ยที่เนี่ยถือว่าดีที่สุดตั้งแต่แม่เคยไปมาเลยค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่ลูกดิฉันรอคอยค่ะ เราจะไปเล่นน้ำกันค่ะ เราก็เดินขึ้นมาจากชายหาดนะคะ เดินเร็วนิดนึงค่ะ เดินผ่าน Adult Pool นะคะ 1 step แล้วก็เดินขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ เดินไปจนถึง pool bar นะคะ เอาเป็ดให้พี่เขาช่วยเป่าลมให้สักนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาเล่นน้ำกันค่ะ ความบันเทิงของหนุ่มๆบ้านดิฉันก็ประมาณนี้ค่ะ แค่ได้ลงไปแช่น้ำกันแค่นี้ก็สนุกมากๆแล้วค่ะ สำหรับตัวสระว่ายน้ำที่เนี่ยก็เป็นสระเรียบๆนะคะเป็นสระสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดาเองเนาะ
เออไททันแล้วถอดตีนตกไหม
ก็ไม่ได้มีของเล่นไม่ได้มีสไลเดอร์อะไรที่แบบโอ้ยให้ลูกดิฉันรู้สึกโอ้พีคสนุกฟินเล่นอีกเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ย คือแต่เขาก็เล่นอย่างเงี้ยเล่นได้ไปจนถึงมืดเลยนะคะ
สนุกไหมตั้น
แล้วก็ขึ้นมากินข้าวค่ะ
สนุกไหม
ข้อดีนะคะก็คือพี่ๆที่เนี่ยก็คือมีบริการในการเป่าเป็ดให้ดิฉันค่ะเป่าเป็ดเป่าแพนะคะแล้วก็เวลาจะกลับบ้านเขาก็มีบริการสูบลมออกให้ด้วยค่ะ
แล้วตั้นจะขับเรือไปไหนลูก เอ้า
ก็คือพนักงานที่พูบาร์เนี่ยบริการดีมากๆ เล่นน้ำเสร็จค่ะ ก็ชวนกันเดินลงมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ ที่ระเบียงร้านอาหารซึ่งเขาไม่เปิดค่ะ เขาเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงนี้แต่ขนาดไม่เปิดเนี่ยพี่เขามาจุดเทียนให้ก็โรแมนติกประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ตกดินที่เนี่ยก็แบบ บรรยากาศสวยงามประมาณนี้เลยค่ะ ชมพระอาทิตย์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เดินไปรับประทานอาหารที่ห้องอาหารของโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆเนาะเมนูไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ว่าเด็กๆก็ทานได้หลายเมนูเลยทีเดียวค่ะ